ฟุตแมร์กาโต้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยกระดับความสนใจในตัวของดานี่ โอลโม่ตัวรุกของไลซิกหลังจากข้อเสนอของบาร์เซโลนาโดนตอบปฏิเสธ ก่อนหน้านี้สื่อของสเปนอย่างมุนโดเดปติโบรายงานว่าเจ้าบุญทุ่มได้ทำการยื่นข้อเสนอเป็นเงิน 40 ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก 20 ล้านยูโรให้กับไลซิกพิจารณาสำหรับปล่อยตัวแข้งกระทิงดุชุดแชมป์ยูโร 2024 อย่างไรก็ตามทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันทำการตอบปฏิเสธในทันทีโดยมองว่าค่าตัวต่ำกว่าที่สโมสรคาดเอาไว้อย่างมากทำให้ทางบาร์เซโลนาต้องถอยไปตั้งหลักกันใหม่ ล่าสุดมีรายงานว่าเรือใบเตรียมพร้อมที่จะแย่งตัวโอลโม่เช่นกันแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะออกมายืนยันว่าเควินเดอบรอยจะอยู่กับทีมต่อไปแต่อนาคตของแจ็คกรีลิชอยู่ในความไม่แน่นอนหลังนักเตะเริ่มไม่พอใจที่เป็นตัวสำรองบ่อยครั้งหลังการมาของเชเรมีโดกู ขณะเดียวกันทางบาร์เซโลนายังไม่ล้มแผนดึงโอลโม่ร่วมทีมโดยจะหารือกันภายในสโมสรรวมถึงคุยกับเอเย่นของนักเตะเพื่อหาทางออกเรื่องร่วมทีมให้ได้ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ